เออ หัวเธอก็ไม่ได้กระแทกอะไรนี่นา นึกอยู่แล้วว่านายจะต้องไม่เชื่อ แต่ฉันยืนยันนะ ว่าทั้งหมดคือเรื่องจริง และที่ฉันย้อนมาน่ะ เป็นเพราะว่า มันมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะสิ เดี๋ยวสิ นี่ซีเรียสงั้นเหรอ หายใจไม่ค่อยออกเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว นี่เธอกำลังจะบอกฉันว่า ในอนาคตน่ะ มันมี time machine เหมือนในโดราเอมอนงั้นน่ะนะ ไม่ใช่ ในอนาคตน่ะ วิทยาศาสตร์ยังไม่ก้าวไกลขนาดนั้นหรอก อัศวิน ตั้งแต่พบกันครั้งแรก ฉันก็พูดแต่เรื่องแปลกๆใส่นาย และเรื่องที่ฉันรู้จักนิสัยส่วนตัวของนาย เป็นอย่างดี นั่นเป็นเพราะว่าเราเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะสิ และยิ่งไปกว่านั้น พวกเราเป็นแฟนกันไงล่ะ ถึงฉันจะไม่แน่ใจก็เถอะว่าปาฏิหาริย์แบบไหนที่นำฉันมาที่นี่ แต่มีอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเด็กที่ชื่อ โลชาลัก เธอ เป็น อึเฮ้ย เอลล่า ปาฏิหาริย์แห่งกาลเวลา ไอ อี พี สามสิบหก เข้าใกล้ความจริง อืม อย่างนี้นี่เอง เข้าใจละ เอะสร้อยนั่นเหรอ อ้าว พี่มาเยี่ยมพี่เอลล่าเหรอครับ อ่ะ อือ เอาการบ้านมาให้คุณเอลล่าด้วยน่ะ ว่าแต่สร้อยนั่นของคุณเหรอคะ เอ๋ก็ไม่เชิงหรอกครับ งั้นเหรอ คือว่าฉันอะสะสมเจ้านี่อยู่นะคะ มันคือบูโทปาสจักราศี ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นมีแสงเรืองๆรูปจักรราศีอยู่ ที่คุณมีอยู่นี่คือราศีมีน และน่าจะเป็นอันสุดท้ายที่จำหน่ายแล้วด้วย ฉันยังเก็บเซตนี้ไม่ครบเลยค่ะ เพราะคราวก่อนมีเอง งั่งคนหนึ่งมาซื้อมาซื้อตัดหน้าไปก่อน ดูสินะ จะว่ากันตามจริงสร้อยนี่ก็ไม่มีเจ้าของแล้วล่ะครับ ถ้าพี่อยากได้ผมก็ให้นะครับ เอ๊ะ จริงเหรอ พูดจริงๆใช่ไหมเนี่ย เออ เออ ครับ ถ้าคนค่ะ ถ้าคนไข้ เก้าศูนย์หก อาการทรุด คุณควรมาบอกผมให้เร็วกว่านี้นะ เก้าศูนย์หก นั่นมัน อัศวิน พี่เอลล่าเป็นไงบ้าง พยาบาลเอาเธอไปแล้ว จู่ๆเธอก็ล้มไป มันกระทันหันมาก ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ดูปกติดีแท้ๆ ฉันจะวิ่งเข้าไปประคองยังไม่ทันด้วยซ้ำ หรือว่าจะปอดช้ำ ถึงจะมีโอกาสเกิดอาการแทรกซ้อนภายหลังได้ แบบนี้ก็เถอะ แต่ฉันก็ยังจะไม่ฟันธงหรอกนะคะ จนกว่าหมอจะมาบอกอีกที จะอะไรก็ช่าง ทุกอย่างมันเป็นเพราะฉัน เพราะฉันทั้งนั้นยายนั่นถึงได้เจอกับเรื่องแบบนี้ ถ้าวันนั้นฉันไม่ยอมปล่อยให้แพตตี้เขาไปทั้งๆที่ไม่มีตั๋ว ถ้าวันนั้นฉันสังเกตสิ่งผิดปกติสักนิด ถ้าฉันช่วยเธอทัน แม้แต่วินาทีเดียว ฉันมัวเสียเวลากับอะไรไปหมดกันนะ ทั้งๆที่ยายนั่นพยายามขนาดนั้น แต่ฉันกลับทำเรื่องเร็วๆใส่เธอ ถึงอย่างนั้นยายนั่นก็ไม่เคยจะผลักใส่ฉันออกไป ทุกอย่างมันเป็นเพราะฉันเอง ยอมเวลางั้นเหรอ ถ้ามันเกิดเรื่องปาฏิหาริย์แบบนั้นขึ้นมาจริงๆแล้วก็ ทำไมมันไม่เกิดขึ้นตอนนี้ล่ะ ทำไมเวลาไม่ย้อนไป ก่อนที่เธอจะถูกทำร้ายกันนะ ทำไมทุกอย่างถึงไม่หมุนกลับไป ในตอนที่ฉันยังช่วยเธอได้กันล่ะ ก็เพราะมันเป็นแค่เรื่องโกหกไงล่ะเอลล่า จะผีพาย ปีศาจพระเจ้าหรือซาตาน ไอ้ของแบบนั้นมันไม่มีอยู่จริง ทั้งนั้นเหรอโว้ย โลกนี้มันไม่มีปาฏิหาริย์หาเหว อะไรทั้งนั้นแหละ งั้นเหรอ ใครน่ะ ไอ้ของพวกนั้นไม่มีอยู่จริง งั้นสินะ นายนี่ช่างไร้เดียงสาซะจริงนะ มนุษย์ ภาพหลอนเหรอ ภาพหลอนกับผีสิ ข้าคือโลชาลักษ์ผู้ที่นำเอลล่าย้อนเวลากลับมาไงล่ะ โลชาลักษ์ ถ้างั้นจะมัวรออะไรอยู่ล่ะ ย้อนเวลากลับไปที่สิ ช่วยย้อนกลับไปก่อนที่ยายนั่นจะหยุด ขขยับไม่ได้เลย ทำไมกันนะ เออ เอ ใบหน้าแบบนั้น อ่าใบหน้าแบบนั้น ใบหน้าที่ทั้งโกรธทั้งเสียใจ ใบหน้าของชายที่มีความรู้สึกอันเปี่ยมล้นมอบให้หญิงสาวอันเป็นที่รัก ใบหน้าที่ร้องขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ช่างเป็นใบหน้าที่คุ้นเคยเสียจริง เอาละฉันจะให้นายสงบสติลงสักหน่อยด้วยเรื่องราวของตัวฉันเอง แล้วกันนะ อัศวิน โห เจ้าเก่งไม่แพ้พี่เลยนี่นะอานันต์แต่คงจะข้ามไปเก็บกวางนั่น ถึงอีกฝั่งของผาไม่ได้หรอกละมั้ง ดูถูกข้าไปเถอะท่านพี่ เดี๋ยวจะแสดงให้ดู ว่าข้าไม่ได้แค่ยิงแม่ยิงแม่นเท่านั้น เฮ้ยอานันต์นั่นมัน อันตรายนะ โปรดติดตามตอนต่อไป เย่